ทนายธรรมราชโดนต่อยกลางวงแถลงหลังร้องเอาผิดอาจารย์เบียร์ สุดชุลมุนนะครับ ทนายธรรมราชโดนล็อกคอต่อยกลางวงแถลงข่าวหลังร้องเอาผิดอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ชายตะโกนด่าลั่นบชก.ก่อนถูกตำรวจรวบ โดยในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์อยู่นั้นครับ มีชายคนหนึ่งครับได้บุกเข้ามาและทำร้ายร่างกายทนายธรรมราช โดยใช้มือตบเข้าที่กลางหน้าแล้วเกิดเหตุชุลมุนขึ้นก่อนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับจะเข้าระงับเหตุ แต่ระหว่างที่ระงับเหตุก็มีชายอีกคนหนึ่งบุกเข้าไปล็อกคอทนายธรรมราชก่อนที่จะชกต่อยที่บริเวณใบหน้าของทนายธรรมราชอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจครับเข้ามาแยกทั้งสองออกจากกัน และนำตัวผู้ก่อเหตุเข้าไปยังศูนย์แจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยหลังจากเจ้าหน้าที่ครับนำตัวผู้ก่อเหตุเข้าไป ชายคนดังกล่าวได้ตะโกนด่าด้วยคำหยาบคายว่าไอ้จุดจุดจุดดูหมิ่นศาสนา